สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำพริกเห็ดฟางค่ะพี่น้องน้ำพริกเห็ดฟางสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดค่ะ อันนี้ที่หนูต้มไว้นี่ค่ะ คือพี่น้องคือเห็ดฟางนะคะปกติบ้านเฮาถ้ามีเตาปิ้งนะคะเสียบไม้ปิ้งหอมๆมันจะมีความหอมกว่าต้มนะคะพี่น้องแต่สำหรับกรุงเทพพวกหนูนี่บ่มีเตาจังซั่นค่ะ หนูก็เลยต้องต้มเห็ดฟางให้มันสุกค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮามาปิ้งเตาทั่วไปหนูย้านบ่สุกเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือบักพริกที่หนูจะเอามาขัวนะคะ พี่น้องแต่อาจจะบ่ได้ขัวให้เบิ่งเนาะค่ะจะให้เบิ่งตอนตำเลยค่ะ บักพริกนี่หนูจะบ่เน้นกระเทียมนะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่ากระเทียมหนูใส่แค่สามหัวเพราะหนูผ่าครึ่งเนาะค่ะพี่น้องแต่หนูจะเน้นหอมแดงกับพริกพริกสดนะคะ พี่น้องเพราะว่าปกติแจ่วหนูหนูสิบ่ค่อยใส่กระเทียมนะคะจะใส่หอมแดงกับหอมแดงไปเลยสินะคะ พี่น้องแต่มื้อนี้หนูสิเฮ็ดเป็นน้ำพริกแจ่วฟางเห็ดฟางค่ะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะก่อนจะลงมือทำก็คือเก่าค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ มีแค่สองสองทางค่ะพูดคุยกันได้ค่ะ พี่น้องทั้งแฟนเพจเนาะค่ะไปบอกน้องหัวมวลได้ตอบทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้หนูขออนุญาตต้มเห็ดฟางไปเรื่อยๆแล้วก็คั่วบักพริกให้สุกก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาตำค่ะมาเบิ่งวิธีการตำแจ่วเห็ดฟางหรือน้ำพริกเห็ดฟางของหนูจะเป็นจังไดจ้าละค่ะหลังจากหนูคั่วพริกกับหอมแดงกับกระเทียมสุกแล้วนะคะ พี่น้องพักไว้ให้หายร้อนแต่คราวนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาตำเลยน่ะ มันสิกระด้างมันสิบ่แซ่บแต่ว่าสำหรับผู้ใดบ่มีเวลานะคะ พี่น้องก็ตำเลยก็ได้ค่ะถ้าสมัครรอให้หายร้อนอยู่ก็จะเสียเวลานะคะ พี่น้องตำพริกให้ละเอียดค่ะแจ่วเห็ดฟางหนูนะคะ พี่น้องหนูสิบ่ได้ใส่ปลาร้าเป็นตอนนะคะจะใส่เป็นน้ำปลาร้าเอาค่ะ พี่น้องมันค่อยสิแซ่บค่ะ นี่ค่ะตำพริกหอมแดงกระเทียมให้ละเอียดเลยค่ะเอาละค่ะพอเริ่มละเอียดค่ะ พี่น้องเราก็จะใส่เห็ดฟางลงไปสำหรับเห็ดฟางนะคะ พี่น้องเอ่อเอาไปสับก่อนก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าบางเทื่อตำจะสีมันสิบ่ละเอียดดีเนาะค่ะ เอาไปสับให้มันละเอียดหน่อยนึงค่ะ พี่น้องค่อยเอามาตำนะคะ แต่สำหรับหนูอยากให้มันเป็นแบบว่ามีสิ่งเป็นเห็ดฟางเลยค่ะ พี่น้องเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ก็เลยสิตำจะสีไปเลยค่ะ ค่อยๆยั่วไปค่ะ พี่น้องเดี๋ยวมันสิกระเด็นเนาะค่ะนี่ค่ะเอาละค่ะ พี่น้องพอละเอียดซ้ำนี้เนาะค่ะหนูจะเอาพอละเอียดซ้ำนี้กับพ่อค่ะ พี่น้องพ่อให้มันสินเห็ดฟางอยู่เฮาก็ทำการปรุงหนูก็จะใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าของหนูนี่คือต้มสุกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะต้มเอาปลาร้ามาต้มนี่ค่ะใส่ลงไปตามด้วยชูรสขาดบ่ได้เด้อค่ะ อาหารอีสานที่เป็นแจ่วเป็นอย่างนี้ค่ะถ้าบ่ใส่ชูรสสิบ่แซ่บค่ะ ใส่หลายๆเลยค่ะให้มันโลนค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลานี่ค่ะ อืม หอมคักพี่น้องหนูอยากให้พี่น้องได้กินเด้ค่ะ อยากให้ได้กินนำหนูเด้ค่ะแจ่วเห็ดฟางหนู อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆหรือข้าวเจ้าฮ้อนๆก็ได้ค่ะพี่น้องยุ้มใส่กับผักกับหยังไปค่ะ แล้วเราก็ชิมรสตามใจชอบนะคะพี่น้องมักรสใดมักเค็มก็ดีมักจั่งใดก็ใส่ไปได้อีกนี่ค่ะ คือแจ่วเห็ดฟางของหนูค่ะพี่น้องไปค่ะเดี๋ยวหนูมาแต่งให้เบิ่งค่ะใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วละจ้าพี่น้องน้ำพริกเห็ดฟางหนูพี่น้องน่ากินบ่ค่ะผักก็จะมีบักเขือเนาะค่ะพี่น้องบักแตงแล้วก็ผักกาดหินแค่นั้นละค่ะพี่น้องอันนี้สีสันเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งน้ำพริกเห็ดฟางหนูค่ะสังเกตบ้างว่าเห็ดฟางหนูนี่สิบ่เฮ็ดละเอียดเนาะค่ะพี่น้องเพราะหนูต้องการให้มันเป็นชิ้นๆจังซี่เวลากินก็สิแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะแต่ก่อนนี่หนูสิสับให้ละเอียดเลยค่ะพี่น้องมันก็เลยสปนเปไปกับบักพริกกับที่เฮาโขลกไว้เนาะค่ะมันก็สิแนมบ่เห็นความเป็นอรรถรสของเห็ดฟางค่ะพี่น้องนี่ค่ะหากจะให้แซ่บอีหลีเด้อค่ะแนะนำว่าเห็ดฟางควรเอาไปย่างค่ะพี่น้องอย่าต้มคือหนูต้มแล้วน้ำหวานน้ำแซ่บน้ำนัวมันจะออกเบิดมันสิบ่แซ่บถ้าเอามีเตาถ่านหรือหยังค่ะเสียบไม้ย่างที่เห็ดไข่สิค่ะพี่น้องแซ่บแล้วเอามาตำเด้อค่ะสิแซ่บสิมีความหอมกว่ากันเนาะค่ะ แต่สำหรับหนูมันอยู่กรุงเทพกรุงไทยมันหาเตาอยู่สันยากก็เลยเอามาต้มเอาง่ายดีสะดวกอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะผักกาดหินนี่ค่ะพี่น้องเอามาม่วนนะคะกับเจียวเห็ดฟางและบักแตงค่ะบักแตงหนูก็มักหั่นจังซี่เด้อค่ะพี่น้องหนูจะบ่มักหั่นบางๆจังซั่นหนูว่ามันบ่เต็มปากเต็มคำหนูค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็กัดใส่บักเขือเปาะๆค่ะพี่น้องนะคะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ดีนะคะพี่น้องเมนูง่ายๆนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะขายถุงละห้าบาทสิบบาทหนูเคยเห็นสมัยก่อนหนูเคยไปซื้อค่ะพี่น้องหนูก็เลยมาคิดค้นเฮ็ดเองกินเองเจ้าของแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ค่ะมาเป็นหมู่เป็นพวกมาเว้านัวหัวม่วนมากินข้าวร่วมพาในกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังพามาเบิ่งแจ่วน้ำพริกเห็ดฟางหนูค่ะพี่น้องขยำเองหน่อยนึงก่อนน้ำพริกเห็ดฟางหนูสไตล์บ้านๆค่ะผู้ใดมักชอบเฮ็ดกินตามใดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คลิปกินอ่ะหนูอาจจะบ่ถนัดนะคะพี่น้องแต่คลิปเรื่องเฮ็ดอาหารนี่หนูหนูมักเพราะว่าหนูเฮ็ดตามสไตล์ของหนูเฮ็ดแล้วมีความสุขค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะมาจ้ามากินข้าวนำกันค่ะแจ่วเห็ดฟางแซ่บๆจ้า